สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว ล้อแม็ก ลาชาด้า นะครับผม ของยี่ห้อนี้เลยครับผม ว่าใช้งานมาหนึ่งปีเป็นยังไง อาจจะใช้ใช้งานไม่ถึงปีครับ เพราะผมถอดออกทำสี ผมได้มาราคาพันสี่ พันสี่กว่าๆนี่แหละ เพราะผม ได้มาร้านที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สีไม่ค่อยดีครับผม ถ้าร้านที่แพงกว่านี้น่าจะดีกว่านี้อยู่ ผมได้มาเป็นสีดำ นี่ผมแค่ขูดออกเฉยๆนะครับ ผมรอที่จะลอกสี พวก เบ้าลูกเบิร์นอะไรนี่ก็แน่นดีนะ เบรกอยู่ดีโคตรเลย เบรกทีจุดล้อล็อกเลยบางที ล้อหน้าก็ ปกติดีทุกอย่างนะครับผม ล้อลื่นปกติ นะครับให้ดูขอบ หนาอยู่นะครับผม ล้อหลังเป็น หนึ่งจุดหก ล้อหน้าเป็น หนึ่งจุดสี่ นะครับ ใส่ยางหน้า สองร้อย ยางหลัง สองสองห้า นี่พอดีเลยครับ ทรงสวยเลย นี่รีวิวก่อนที่ จะลอกสีนะ คลิปต่อไปผมจะ สอนวิธีการลอกสีนะครับผม นะครับ สั่งจาก ลาชาด้า แม็กเทียม สำหรับคนงบน้อยนะ โอเคอยู่ครับผม สำหรับคนที่เอามาทำสี รุ่นอินโดสวยๆราบๆสายทัวริ่งนะครับ แนะนำนะครับ คนงบน้อย ถามว่ามันแข็งแรงไหมผมว่า แข็งแรงอยู่นะ ผมลงหลายหลุมแล้ว ไม่เห็นเป็นไรไม่ดุ้งเลย มันหนามากเลยครับผม แม็กเดิมติดรถเดิมๆ ของเพื่อนผมยังตกหลุม จนผ่าครึ่งก็มีครับ รอยร้าวแตกครึ่งก็มี มันแล้วแต่คนขี่ครับผม เราใช้งานหนักไหม เราจะระวังไหม คลิปนี้ขอ จบเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
Don't lie, I know you've been thinking it. And two times you let it slip from your lips. You got too much pride to make any promises.